และในวันนี้นะคะเราขอนำเสนอเมนูให้กับคนที่คุณรักในช่วงวาเลนไทน์คือเมนู
ฮาริโบถังหูรูค่ะ
ยัง รอไปก่อน เดี๋ยวเราเติมน้ำนะคะ
เพื่อลด
ไอ
ไอ
มีแฟนละบอ
วาเลนไทน์เหรอ เคยพับดาวค่ะ
โหโคตรแก่
เคยพับดาวคิดว่าจะพับดาวให้ครบให้เป็นโหลอ่ะเป็นแบบเต็มโหลอ่ะ
จริงเหรอ เคยทำเคสโทรศัพท์ให้แล้วสมัยก่อนมันจะมีแบบเป็นเคสใสๆแล้วให้ตกแต่งด้วยอันนั้นอะเคยแต่เขาก็ไม่ใช้
ก็ทำอันนั้น
<laughs> ก็คือบ่งบอก
เขาอาจจะเขาไม่อยากใช้เดี๋ยวมันสึกหรอเขาเลยเก็บเป็นที่ระลึกทางใจ
ไม่เขาก็ไม่ใช้เลย วันนี้นะคะอุปกรณ์ที่เราเตรียมมามีอะไรบ้างคะอ้อมดิบหลัก
ฮาริโบนะคะโกแบร์นะคะแล้วก็สตรอเบอรี่นะคะช็อกโกแลตค่ะแล้วก็ rainbow ค่ะ
ค่ะ แล้วก็เรนโบว์แล้วก็มีน้ำเปล่านะคะเพื่อที่จะใช้ในการละลายช็อกโกแลตนะคะและที่สำคัญที่ขาดไม่ได้เลยคือไม้จิ้มนะจ๊ะ
ค่ะ
เดี๋ยวเรามาเริ่มเมนูแรกกันเลยค่ะเมนูแรกที่เราจะทำในวันนี้นะคะก็คือสตรอเบอรี่เคลือบช็อกโกแลตโรย rainbow นะคะวันนี้เราจะทำ2อย่าง
ค่ะ
ลองดูไปก่อนอันไหนจะรอดไม่รอด
อันดับแรกค่ะก็คือต้มน้ำให้เดือดนะคะก็ละลายช็อกโกแลต
ใช่ ยัง พอน้ำใกล้เดือดหรือว่าอุ่นๆแล้วใช่ไหมแล้วก็ใส่ช็อกโกแลตค่ะ
ค่ะ ใช้สตรอเบอรี่นะคะทั้งผลเลยนะคะนี่ก็จะเท่านี้นะคะ
อันนี้ไง
ลุ้นเหมือนกันเด้เนี่ย นี่นะคะ
แล้วทีนี้พอจุ่มเรียบร้อยนะคะแล้วก็โรยด้วยเรนโบว์ค่ะ
ถ้ามันเยอะไปก็
ครั้งแรกอาจจะไม่สำเร็จนะคะครั้งแรกไม่เป็นไร
สะบัดออกหน่อยๆ
โรยอีกโรยอีก
น่ารักฝั่งนี้หน่อยฝั่งนี้หน่อย มา
เร็วๆมาชิมให้หน่อยมา กิน
จะรอดไหม
กินได้เหรอ
ชิมดู
หันมา
เฮ้ยแล้วมันจะโห เคยออกทีวีปะเนี่ย
สตรอเบอรี่อร่อย
ช็อกโกแลต
ช็อกโกแลตเป็นไง
ก็คือช็อกโกแลตก็เป็นช็อกโกแลต
อันนี้ครึ่งลูกโอเค
กูว่ามึงหาคนชิมผิดคนแล้วล่ะ
ต่อมาค่ะ
ได้ชื่อว่าอู้หูรูนี่ก็คือ
ใช่
มาจากตรงนี้เลย
สิ่งที่เรารอคอย เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าทำยังไงบ้าง
โอเควัตถุดิบก็มีฮาริโบนะคะ ร้อนยังเอานิ้วจุ่ม
ใส่เลยใส่ไปเลย
เอานิ้วจุ่มก่อนเซ เด็กๆทางบ้านดูห้ามทำตามนะคะจะมีผู้ใหญ่ดูควบคุมนะคะขนาดนี้ผู้ใหญ่ด้วยกันเองยังควบคุมกันเองไม่ได้เลย ทุกคนหมีกำลังลงไปในกระทะ
พอแล้ว
จริงเหรอ
ต้องใช้ไม้
ไม่พายใช่ปะ
ไม้พายใช่ไหม
ไม่ อันนี้จุ่มหมดเลยปะ เห็นไหมอันนี้ดูดีกว่าอันแรก เห็นไหม
น่ากิน
มีความน่ากินนะคะอยากให้แพนกล้องไปที่ด้านโน้นค่ะมีคนรอกินอยู่3คน
ผลงานชิงโบแดงของเราสองคน ได้ออกมาเป็นที่แล้ว
อาจจะสำเร็จบ้างไม่สำเร็จบ้างนะคะ แต่ว่ามันก็คือความตั้งใจถ้าสมมติแบบว่าเราไปทำให้แฟนนะมันก็ดูแบบว่าเป็นแบบความตั้งใจของเราอะ
อ่าฮะ ค่ะ มาจากใจอ่า
อะไรแบบนี้นะคะสำหรับวาเลนไทน์นี้นะคะลูกค้าท่านไหนนะคะ ยังไม่ได้มีแบบว่าโปรแกรมจะไปเที่ยวไหนหรือว่าแบบว่าไม่รู้จะไปทำอะไรให้กับแฟนนะคะก็อย่าลืมเมนูนี้นะคะของเราสัก 2เมนูนะคะ
อืม ค่ะ ชื่อเมนูว่า
ฮาริโบอู้หูลูกค่ะ
ค่ะ
และลูกค้านะคะ ถ้าจะเดินทางไปต่างจังหวัดหรือว่าไปเที่ยวกับคู่รักนะคะ ก็อย่าลืมนำรถมาเข้าศูนย์บริการที่ ToyotaThonburi ทั้ง 12 สาขานะคะ
ค่ะ
อร่อย อร่อยปะ แค่นี้เลยเหรอ?